สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศี ตุลลัคนาตุลนะคะสำหรับ คนรอรักเก่าว่ามีเกณฑ์จะกลับมาไหมความคิดความรู้สึกและสถานการณ์ต่างๆระหว่างคุณกับเขานะคะและแยกย่อยอีก 12 ราศีที่เป็นราศีคนรักเก่าของชาวตุล เริ่มกันที่สถานการณ์ความรักคนรอรักเก่าชาวตุลก่อนเลยนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างในเดือนมิถุนายนนี้ สี่ดาบนะคะ2ถ้วย Page of Wands นะคะ4 ไม้เท้านะคะแล้วก็6ดาบชาวธาตุไฟค่อนข้างเด่นหรือมีอิทธิพลต่อสถานการณ์ความรักความคิดความรู้สึกของคุณนะคะเมษสิงห์หรือธนูที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ สำหรับสถานการณ์ความรักฝั่งคุณแล้วเนี่ย นะคะช่วงนี้นะคะอยากจะพัก เหนื่อยพักใจพักผ่อน นะคะแต่ก็ไม่ค่อยจะได้พักเท่าไหร่เลยนะคะเพราะว่าจะมีโอกาสที่จะได้เจอนะคะคนใหม่ที่เป็นคนที่ถูกใจนะคะและมีโอกาสที่จะทำให้คุณสามารถที่จะ move on จากคนเก่าได้เลยทีเดียวคนใหม่คนเนี้ยมีเกณฑ์ว่าเขาเนี่ย รุกหนักพอสมควรนะคะ แล้วก็ค่อนข้างไปไว ก็คือคุยกันรู้จักกันทำความรู้จักกันไม่นานก็ อยากที่จะคอมมิตเมนต์ไม่อยากจะอยู่ในลักษณะของคนคุยนะคะหรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคนคนนี้เนี่ยค่อนข้างจะจริงจังในเรื่องราวความรักพอสมควรเลยนะคะต่อไป คนรักเก่าของคุณนะคะสถานการณ์ความรักเขาเป็นยังไงบ้าง Temperance นะคะ King of Cups 7ถ้วย Knight of Cups แล้วก็10ไม้เท้านะคะชาวธาตุน้ำค่อนข้างเด่นนะคะ มีนกรกฎหรือพิจิกที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะเขามีคนคุยค่อนข้างเยอะมีการสับลงสับรางนะคะสับไปสับมาต่างๆนะคะค่อนข้างจะหนักใจเพราะว่าคนที่เขาชอบเนี่ยด้าน นะคะวิ่งหนีเขาต้องเป็นฝ่ายวิ่งตามส่วนคนที่เขาก็คุยเล่นคุยอะไรไปก็เข้าหาเขาอย่างเดียวนะคะคนที่อยู่ในใจเขาหรือมีอิทธิพลต่อใจของเขาเนี่ยค่อนข้างจะทำให้เขาค่อนข้างคิดเยอะ นะคะมีคน ตัวเลือก1 2 3แล้วก็มีคนใหม่เข้ามาด้วยนะคะ มีทั้งคนปัจจุบันที่คุยกันอยู่นะคะหลายคนแล้วก็มีทั้งคนใหม่ด้วยนะ เยอะแยะเหลือเกินนะคะ ต่อไปคนเก่าของคุณเนี่ยเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง อยากกลับมาไหม 9 ถ้วย 10 ถ้วยนะคะ 2 ดาบ 5 ไม้เท้า แล้วก็ King of Wands นะคะ ดูเหมือนกับว่าเขาได้ปล่อยวางเนาะความสัมพันธ์ ความคิดแล้วก็ความรู้สึกเกี่ยวกับคุณเรียบร้อยแล้ว แล้วเขาคิดว่าคุณน่าจะมีการ commitment หรือมีคนใหม่ๆ มีแฟนใหม่ไปได้แล้วแหละ ถ้าเป็นความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณโดยตรงเนี่ยก็คือว่าเขารู้สึกว่าคุณกับเขาเนี่ยน่าจะมีปัญหาในเรื่องของการสื่อสารบ่อย ในเรื่องของการคุยหรือการทะเลาะกันบ่อยนะคะ เข้าใจกัน ไม่ตรงประเด็น ประมาณนั้น แล้วก็ใช้ในเรื่องของความรู้สึกอารมณ์ร้อนบ่อย อาจจะเป็นในฝั่งเขาเองก็ได้นะคะ ต่อไปคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขา Queen of Cups Emperor คุณรู้นะว่าคนคนนี้ไม่ใช่คนที่หวาน แล้วก็ไม่ใช่คนที่จะโรแมนติกเท่าไหร่ นะคะ คุณรู้ว่าการตัดสินใจตรงนั้นน่ะ มันคือการตัดสินใจที่ค่อนข้างชัดเจนแล้ว แต่ถ้าเขาอยากจะคุย อยากจะทักทาย คุณให้โอกาสในการคุยไหมคุยได้ แต่คงจะไม่ได้แบบ คาดหวังกับเขาเหมือนเดิมว่าคนคนนี้จะทำให้คุณ เจ็บหรือเสียใจกันมาก่อนหน้านี้ค่อนข้างมากนะคะ เจ็บมาก เจ็บจริงๆ เจ็บสุดๆนะคะ ทำให้คุณผิดหวังในตัวเขาค่อนข้างเยอะ หรือเขาอาจจะมีการทำอะไรที่ไม่ถูกต้องไม่ควรกับคุณนะคะ อย่างเช่นบุคคลที่3เป็นต้น สิ่งที่อยู่ในใจเขาหรือข้อความถึงคุณนะคะ คืออะไร ฉันจดจำทุกๆรายละเอียดของวันนั้นได้ดี วันที่เราทะเลาะกันต่างๆนะคะ ชีวิตฉันมันไม่ได้เป็นเหมือนอย่างที่เธอเห็นหรอก หรือเหมือนอย่างที่ใครๆเห็นหรอก อาจจะเห็นว่าฉันมีความสุข มีคนคุยเยอะแยะมากมาย แต่ในใจของฉันอ่ะ จะไม่ได้แฮปปี้อย่างที่ใครๆเห็นหรอกนะคะ ฉันรักคุณแบบไม่มีเงื่อนไข ความรักแบบนี้มันเคยเกิดขึ้นมาก่อน แต่ทุกๆอย่างนะคะ หรือคุณอาจจะเคยรักเขาแบบไม่มีเงื่อนไขมาก่อน แต่เขารู้ว่าทุกๆอย่างมันก็มีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะ เขาโฟกัสที่ว่าไม่ใช่ในเรื่องของความรัก แต่เป็นอะไรที่เขาอยู่แล้วเขาสบายใจ เขาก็จะอยู่ตรงนั้น หรือเลือกที่จะอยู่ตรงนั้นมากกว่านะคะ ส่วนเกณฑ์การกลับมา เดี๋ยวเรามาดูไพ่สรุปกันก่อนละกันนะคะ ไพ่สรุปนะคะ ตุล Chariot นะคะ The Star King of Pentacles แล้วก็ Page of Pentacles คนเก่ายังไม่ได้มีเกณฑ์เด่นนักที่จะกลับมาในช่วง เดือนมิถุนายนนี้นะคะ แต่คุณจะค่อนข้างเด่นกับความรักครั้งใหม่หรือคนใหม่ๆ คุณมีโอกาสที่จะได้เจอคนที่ถูกใจหรือสมหวังในความรักเกี่ยวกับคนใหม่ที่มีความรู้สึกหรือความคิดค่อนข้างที่จะมั่นคงก็มีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่านะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นชาวต่างชาติได้ด้วย ต่อไป ไพ่ความรักจะว่ายังไง Express your love ถ้าคุณอยากจะรักคุณก็รักนะคะ New love อย่างที่บอกค่ะว่าคนใหม่โคตรเด่นเด่นมากนะคะ คนใหม่เนี่ยจะทำให้คุณรู้สึกถึงความโรแมนติก ความรัก ความสดใสสดชื่นอีกครั้งหนึ่งนะคะ เหมือนดอกไม้ที่แบบว่าเบ่งบานนะคะ อีกรอบนะคะ ทำให้คุณรู้สึกเป็นตัวเองนะคะ สนุกสนานเกี่ยวกับการใช้ชีวิตเพิ่มมากขึ้นด้วยเนาะ โอเค ต่อไป บทสรุปผ่านไปแล้วก็มาต่อกันที่ 12 ราศีใดนะคะ มีเกณฑ์จะกลับมาบ้างหรือไพ่จะสื่ออะไรระหว่างเขาถึงคุณนะคะ เริ่มที่เมษ เมษกลับมาไหมคะ กลับมาหาตุลย์ My Ace of Pentacles 3ไม้เท้า 10 ดาบ อยากจะขอโอกาสจากคุณอีกครั้งหนึ่ง คุณเป็นคนที่แบบ เข้มแข็งแข็งแกร่งเป็นคนเก่งมากความสามารถนะคะ perfect ในหลาย ๆ อย่างในสายตาเขา เขารู้สึกว่าผิดมากเลยที่ฉันเคยทำร้ายคนที่ ดีขนาดนี้หรือคนแบบอย่างคุณแบบเนี้ย เขาเคยทำร้ายเขาเคยทำให้คุณเสียใจมากๆมาก่อน เหมือนเขาอยากจะขอโอกาสในการแก้ไขตัวเองต่างๆนะคะ ต่อไป พฤษภ พฤษภจะกลับมาไหมคะ 8ถ้วย 6ถ้วย The Fool มีเกณฑ์ที่จะกลับมาทักทายพูดคุยหรือปรับความเข้าใจอีกครั้งแต่หลังจากนั้นเนี่ยต่างคนก็ต่างใช้ชีวิตในเส้นทางของตัวเองนะคะ เพราะเขาเองก็เหมือนจะมีใครคุยอยู่ในความรักหรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ หรือคู่เนี่ยอาจจะคุยกันต่อในลักษณะของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ได้ ต่อไปเมถุน เมถุนกลับมาไหมคะ 2ดาบ ยังสับสนกับความรู้สึกของตัวเองนะคะ กับการเลิกลาตรงนั้นเหตุผลของการเลิกลาหรือปัญหาความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา มันยังติดอยู่ในใจดังนั้นโอกาสการกลับมายังไม่มีนะคะ ต่อไป กรกฎ กรกฎ กลับมาไหม Temperance 6ถ้วย มีโอกาสที่เขาจะกลับมานะคะ และจะทำให้คุณเนี่ยชัดเจนมากขึ้น หมายถึงว่าเขาจะชัดเจนกับคุณมากขึ้นว่าเขากลับมายังไงกลับมาทำไมนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์คุณจะได้รับความรู้สึกที่ยุติธรรมกว่าเมื่อก่อน เมื่อก่อนจะไม่แฟร์ คุณจะรู้สึกเหนื่อยฝ่ายเดียวหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาอยากจะทำทุกอย่างให้มันชัดเจนยุติธรรมกับคุณมากที่สุดนะคะ ต่อไปสิงห์ใช่ไหม ต่อไปสิงห์ The Fool มีเกณฑ์ที่เขาจะวนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะเขาต้องการที่จะใช้เวลานะคะ อยู่กับคุณนะคะ อยากจะชวนไปเดทด้วยกันนะ โอเค ต่อไป กันย์ กันย์กลับมาไหมคะ King of Pentacles เขายังส่องเราอยู่นะ เขายังส่องแอบส่องแอบดูแอบอยากรู้เรื่องของคุณ เขายังตัดคุณไม่ได้นะคะ หรือการกลับมาครั้งนี้จะมีในเรื่องของผลประโยชน์บางอย่างร่วมด้วย หรือเขาเองอะค่ะ มีใครบางคนอยู่แล้ว หรือมากกว่าหนึ่งคนด้วยซ้ำ เป็นลักษณะของตัวเลือกนะคะ เข้ามาทำให้เราแบบเข้าไปพัวพันในความสัมพันธ์ที่ มันไม่ค่อยโอเคนะคะ ไม่ค่อยโอเค แล้วก็ให้ความชัดเจนอะไรเราไม่ได้ ต่อไปตุลย์กลับมาไหมคะ สี่ถ้วย เขากลัวคุณจะ ไม่อยากคุยกับเขา เขากลัวคุณจะปฏิเสธในการพูดคุยกับเขา แต่เขาอยากที่จะพูดคุยอะไรบางอย่างกับคุณ หรืออยากที่จะขอโอกาสในการ คุยกันอีกครั้งนะคะ อยากจะกลับมา แต่ดูจะกล้าๆกลัวๆนะ ต่อไปพิจิก กลับมาไหมคะ 7เหรียญ 8ถ้วย ตอนนี้นะคะ เขามีการเริ่มต้นใหม่ move on แล้วก็มีคนคุยค่อนข้างที่จะหลายคนกำลังศึกษาดูใจกันอยู่เลยนะ โอกาสการกลับมายังไม่มีนะคะ ต่อไปธนู ธนูกลับมาไหมคะ 7ถ้วย 2เหรียญ ดูจะชั่งใจนะ แต่ก็อยากจะคุย หรือมีโอกาสที่จะได้คุย แต่คุณจะรู้สึกแบบว่าเขาจะเอายังไงกับฉัน เขาไม่ชัดเจนนะคะ ว่าเขาทักมาแล้วเขาจะเอายังไง เขาจะไปทางไหนต่อนะ เพราะว่าตัวเขาเองก็มีตัวเลือกคุยอยู่ค่อนข้างหลายคนอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ต่อไปมังกร มังกรกลับมาไหมคะ The Fool Ace of Pentacles กลับมาค่ะ กลับมาแบบทักทายนะคะ ติดต่อมาหาเรานะคะ แต่จะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ งงๆอะค่ะ งงๆนิดนึงนะคะ ตัวเขาเองรักอิสระอยู่ อยากจะทำอะไร อยากจะไปไหน อยากจะคุยกับใครก็ได้นะคะ แล้วอยากจะทักมาหาคุณก็จะทักมา ตามที่เขาอยากจะทัก อยากจะคุย เขาอยากคุยเขาจะทักมา ถ้าเขาไม่อยากคุยก็หายไปนะคะ อาจจะไม่ตอบบ้างอะไรบ้างเนี่ยคะ มันทำให้เรามีคำถาม และทำให้เราค่อนข้างที่จะงงๆนะคะ ต่อไปกุม กุมกลับมาไหมคะ 9ถ้วย Temperance Death นะคะ แล้วก็ King of Cups เขารู้สึกว่าทุกอย่างมันจบแล้วนะ ความสัมพันธ์ ความรู้สึกอะไรมันเปลี่ยนไปแล้ว จบก็คือจบสำหรับเขานะคะ ต่อไป มีน มีนกลับมาไหมคะ Knight of Wands King of Cups The Sun คนคนนี้มีการเริ่มต้นใหม่นะคะ move on เดินหน้าต่อเรียบร้อยแล้วนะคะ สนุกลันลากับชีวิตของเขาณปัจจุบัน โอเค คลิปของตุลก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ